สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสปอยหัวเปิด ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ในยุคที่ความหื่นกระหายถูกควบคุม รัฐบาลเข้ามาจัดการความหื่นกระหายของประชาชนอย่างเต็มรูปแบบ เบิกตัวนักโทษสามคน ยืนเรียงหน้ากระดาน ฉันจะมาตรวจอาการหื่นกระหายของพวกนาย ณ เวลานี้พวกคุณอยู่ภายใต้อำนาจกฎหมายควบคุมการปล่อยน้ำ ดังนั้นถอดเสื้อผ้าออกซะ คุณครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ สามครั้งเองครับ โกหกหรือเปล่า ช่วยมองหน้าเวลาตอบด้วยนะคะ ครับท่าน โดนข้อหาอะไรมาเหรอ ผมไม่ได้ตั้งใจครับ ต่อไปจะไม่ทำอีกแล้วครับ ไม่ได้ตั้งใจอะไรคะ ควรทำตัวให้ดีๆสิ จากนี้ไปต้องเลิกเด็ดขาดเลยนะคะ ครับผม ช่วยไม่ได้สินะ ครั้งนี้ฉันจะช่วยพวกนายสามคนได้ปลดปล่อยแล้วกัน ต่อไปพวกคุณต้องปล่อยน้ำให้ถูกกฎหมายกันนะ ต่อไปนี้ให้เอาออกทุกวันที่สามของเดือนนะคะ ตอนนี้เรากำลังเข้ามาดำเนินการตรวจสอบการปล่อยน้ำในย่านนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือค่ะ นี่คือศูนย์บริการจัดการปล่อยน้ำ เชิญค่ะ หัวหน้าครับ กรุณามีสมาธิหน่อยครับ ดูนั่นสิ ทำไมเหรอครับ ชายคนนั้นดูท่าทางมีพิรุธนะ เขาอาจจะเมาก็ได้ครับ ฉันมีลางสังหรณ์น่ะ จะไปตรวจสอบชายคนนั้นก่อน ฉันมาจากหน่วยปฏิบัติการปล่อยน้ำค่ะ เฮ้ย เอาตัวเขาไป ครับ ไวๆสิครับ ทำอะไรครับ หยุดนะ ชายประหลาดนี่ ขอตรวจหน่อยแล้วกัน ท่านมาจากหน่วยงานปล่อยน้ำใช่ไหมครับ ได้โปรดช่วยผมด้วยเถอะครับ แล้วเธอก็ได้ช่วยปลดปล่อยเขาให้เป็นอิสระ พนักงานที่ทำงานช่วงกลางวัน มีอารมณ์มากขนาดนี้เลยเหรอ งั้นวันนี้เราแยกย้ายออกปฏิบัติงาน สืบสวนในพื้นที่โดยรอบกันค่ะ ครับ เหมือนจะหายากครับ มนุษย์เงินเดือนช่วงนี้เขาเร่งรีบกันหมดเลย คุณต้องสังเกตทุกคนในย่านนี้เลยนะ ไม่ใช่แค่มนุษย์เงินเดือน ได้ครับหัวหน้ากำลังเล่นโทรศัพท์อยู่แอบเช็คดีกว่า ดื่มน้ำอยู่ใช่ไหม งั้นขอเช็คหน่อยแล้วกัน ปกติดี ไม่มีเลยครับ ข่าวเมื่อวานอาจจะคลาดเคลื่อน ดูเหมือนว่าตัวเลขรายงานเมื่อวานจะสูงเกินจริงไปครับ ทำไมหัวหน้าถึงมาทำงานนี้ล่ะครับ ก็เพราะงานนี้ช่วยลดปัญหาอาชญากรรมลงเยอะเลย วันนี้จับผู้ต้องหาได้สี่คนครับ ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล เพื่อให้เราทำการสืบสวนครับ ต้องมีสาเหตุที่ผิดปกติแน่ๆเลยค่ะ ลองสืบดูค่ะ ก่อนหน้านี้เขาทำอะไรมา หัวหน้าครับ หัวผมจะระเบิดอยู่แล้วไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันครับ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เครื่องเซ็นเซอร์วัดได้สูงมากเลยนะ เกิดอะไรขึ้น งั้นเดี๋ยวฉันจะช่วยปลดปล่อยเขาเอง แล้วเธอก็ได้ช่วยให้ลูกน้องได้ปลดปล่อยและสงบลง ผมขอโทษด้วยครับ ยังไงมันก็ผ่านมาแล้วนะ ผมไม่เหมาะสมที่จะร่วมงานกับหัวหน้าแล้วครับ ไม่เป็นไรหรอกนะจะว่าไปฉันก็แปลกใจนะ คนแบบนายจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอ เคยเป็นแบบนี้มาก่อนไหม ไม่เคยเลยครับ หรือเพราะว่าผมดื่มอันนี้เข้าไป เลยทำให้ผมเสียสติ ผมซื้อจากร้านค้าตอนที่กำลังปฏิบัติงานครับ ไหนงั้นฉันขอลองดูหน่อย นี่มันสารเสพติดผิดกฎหมายชัดๆ งั้นเรารีบไปจับเขาเลยครับ ไม่ต้องใจร้อนหรอก อย่าเพิ่งให้มันรู้ตัวสิ ขอบคุณมากนะครับ เก็บร้านดีกว่า เดี๋ยวฉันลุยเอง นายรอที่นี่แหละ ครับหัวหน้า ขอโทษนะคะ ฉันมาจากบริษัทประกันภัยค่ะ ประกันเหรอครับ ผมไม่ทำหรอก ขอเวลานิดเดียวนะคะ อะไรอีกล่ะ ทางเรามีข้อเสนอสุดพิเศษสำหรับคุณนะคะ ทางเรามีบริการสำหรับคุณหลายอย่างเลยค่ะ อ๋อครับครับ เข้าใจแล้วครับ งั้นเชิญเข้ามาก่อนเลยครับ ขอบคุณนะคะ นี่คือเครื่องมือในการตรวจสอบค่ะ นี่คุณเป็นเจ้าหน้าที่ควบคุมการปล่อยน้ำเหรอครับ ใช่ค่ะ งั้นคุณช่วยปลดปล่อยผมหน่อยได้ไหมครับ หลังจากนั้นเธอก็ได้ช่วยทำให้เขาได้ผ่อนคลาย หัวหน้าโอเคนะครับ ไปกลับกันเถอะ ดูข่าวนี้สิ ช่างไร้สาระจริงๆ จะมาบังคับการปล่อยน้ำกันได้ยังไง หยุดนะ ใครนะ เฮ้ย ทำอะไรปล่อยนะ อย่าขยับ พวกเราคือเจ้าหน้าที่ควบคุมการปล่อยน้ำ เปิดตัวได้เท่สุดๆไปเลยนี่ แต่ก็ช่วยแหกตาดูรอบตัวพวกแกให้ดีด้วยนะ คุณเป็นเจ้าหน้าที่บังคับคดีสินะ สวยด้วยแฮะ หลังจากนั้น หัวหน้าสาวสวยของเรา ก็โดนพวกมันลุมลงโทษ เป็นทาสอารมณ์ของพวกมันอย่างสาสม แล้วเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้ามาช่วยเธอและจับพวกมันไปทั้งหมด ผมได้ส่งสายเข้าไปในแก๊งพวกมันหลายคนเลยครับ น่าจะจับแก๊งพวกมันได้หมด ฉันสงสัยว่า นี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของแก๊งนี้นะ ฉันจะจัดการส่วนที่เหลือให้เรียบร้อยเอง แล้วหนังก็ตัดจบ ฝากกดซับตะไคร้กดไลค์กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ